สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองชั้นอนุบาลหนึ่งวันนี้คุณครูพี่ตั๊กมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วย ข้าวมหัศจรรย์ในกิจกรรม ลักษณะของเมล็ดข้าว ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ข้าวเป็นพืชตระกูลหญ้า ต้นมีสีเหลืองนวล ผลเป็นเมล็ด อยู่เป็นช่อ มีลักษณะทรงรีเล็กๆ มีเปลือกแข็งหุ้มอยู่ เมล็ดอ่อนจะมีสีเขียว และเมล็ดแก่จะมีสีเหลืองทอง ข้างในของเมล็ดจะแข็งมาก มีสีขาวใส สีขาวขุ่น สีดำ สีเหลือง ตามสายพันธุ์ของเมล็ดข้าวนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าลักษณะของเมล็ดข้าวเป็นอย่างไร เด็กๆอย่าลืมทำกิจกรรมและส่งกิจกรรมมาทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าค่ะ บ๊ายบาย